สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับโมซาชินะครับ วันนี้เราก็จะพาไป ออกหมายเป็นหมายคลองธรรมชาตินะครับ วันนี้เราก็จะ กำลังเดินทางไปนะครับ เราจะไปตกปลาเล็กกันนะครับปลานิลปลาตะเพียนหรือแล้วแต่ปลาอะไรนะครับ ที่มันจะกินไม่กินนะครับ ก็ยังไม่รู้นะครับ เพราะว่า หมายนี้ก็ ไม่ ได้ไปนานมากแล้วเหมือนกันครับ เราจะไปหมายคลองเปรมกันนะครับ เราจะพา สาวไปตกปลากันนะครับวันนี้ ทางไปนะครับ แต่ ก่อนอื่นเราก็ต้องไปหาเหยื่อก่อนครับ เพราะเรายังไม่มีเหยื่อ ตอนนี้เราก็มาถึงหมายแล้ว เดี๋ยวเรา มาเตรียมอุปกรณ์กันนะครับ เบ็ดเรียบร้อยนั้นแล้วครับ ตอนนี้ก็เราก็เหลือแค่ปลามากินเหยื่อครับ